โอ้วันนี้เนี่ยอาจารย์อ่านข่าวแล้วก็จบเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องพักยกหรอกนะอ่านข่าวแล้วก็จบอย่าเผลอไปวิพากษ์วิจารณ์มากเท่านั้นแหละอาจารย์เอ๋ย เนี่ยบอกตัวเองนะไม่งั้นมันจะจบไม่ลง แต่ไป ขยายรายละเอียดแล้วก็ไปเรื่อยแล้วนะยาวชะละนะ ยาว นะถ้าใครปวดท้องปวดไส้ก็แวะเอาเองกันแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์วาดนะ อ่านข่าวเร็วๆแล้วก็จบไปเลยดีกว่า ตอนนี้รายงานนะสถานะ อากาศภูผาฟ้าน้ำนะก็19องศาเซลเซียสนะฝนตกปล่อยปลายมีลมเบาๆว่างั้นนะกรมอุตุของเรานะอากาศเย็นสบายอากาศสดชื่นนะพลังเต็มดีพลังเต็มดีมากว่างั้นนะ เอารายงานไปกรมอุตุรายงาน นะ ก็ถ้ารายงานข่าวก็เอาข่าวภูผาฟ้าน้ำโอ้เมื่อวานนี้ก็ไปช่วยกันทำแปลงเนาะ นาแปลงเล็กมันกำลังพัฒนาอาจารย์ว่าเดี๋ยวเรากำลังพัฒนา นาแปลงเล็กไปเมื่อวานเราก็ไปช่วยกันทำนาแปลงเล็กโอ้กำลังสนุกนะกำลังเห็นตรงที่งามก็มีตรงที่ตายก็มีนะไอ้ที่ตายไม่ใช่อะไรหรอกเราไปดูแลมันไม่ทันเรายังจัดระบบได้ไม่ดีนะไอ้ที่ตายก็มีไอ้ที่ไม่โตก็มี บางทีเราตอนนั้นเราเอาดินใส่มัดดินเหนียวไปลัดลากเขาไว้เขาเลยออกไม่ได้ นะตอนเราย้ายเขา เพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาจะอยู่ไม่ได้ต้องให้เขาได้ความชื้นก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปซ่อมใหม่ไปแก้ใหม่ปลูกคราวนี้เดี๋ยวเขาดูภายใน2 อาทิตย์เดี๋ยวเขาดูเธอนะชงดินดีๆเมื่อวานนี่ก็ไปโอ้โหตรงไหนดินมันแข็งๆมันไม่เข้ากันเอาอินทรีย์วัตถุใส่ชงใส่ชงใส่ อาจารย์เห็นอินทรีย์วัตถุอยู่ใกล้ๆนั่นอยู่ด้วย นะนอกจากถ้ามันหมดตรงนี้แล้วก็ไปเอาเกี่ยวมาใกล้ๆไปตัดมาพืชสดเต็มอยู่ใกล้ๆนะต้องเดินข้ามน้ำไปหน่อยนะโอ้เดี๋ยวมาใส่นะ คลุกคลุกคลุกดีๆแล้วรู้วิธีคลุกแล้วด้วยวิธีคลุกง่ายๆนะ เอาอินทรีย์วัตถุมาแปะลงไปแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมใส่แล้วก็สับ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 เหมือนเราผสมปูนเนี่ยมันจะง่ายชี้เข้าที่แล้วก็ตีแปรงสุด เรียบร้อย ทำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้สบายนะมันจะมีเทคนิคเยอะแล้วเราก็ปรับน้ำให้มันพอดีเพราะฉะนั้นว่าปรับน้ำเนี่ยทำได้2อย่างของเรามีน้ำเยอะอยู่แล้วหรือคนท่านอื่นๆก็เหมือนกันหนึ่ง ทำระดับให้มันสูงท่วมเข้าไปในแปลงเลยก็ได้พอมันเข้าเสร็จแล้วเราปิดน้ำไว้เลยนี่ก็ได้เหมือนกันนะเป็นการลดน้ำแบบไม่ต้องลดไงให้มันท่วมเข้าไปเลยแล้วก็ปิดแล้วจึ๊กเลยแล้วมันก็เดี๋ยวค่อยๆแห้งลงของมัน นะแบบนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้แบบนี้ก็ง่ายอีกยกไอ้ พลาสติกของเราเนี่ยให้สูงท่วมแปลงพอดีเลยก็ได้ โดยเจาะกันมันซุดเป็นไง จริงๆเนี่ยเกือบท่วมแปลงเอาเกือบท่วมแปลงแล้วเราก็ ตรงแปลงเราเจาะร่องเข้าไปแล้วทำเป็นหลุมขนมครกเจาะให้น้ำเข้าไปแล้วทำเป็นหลุมขนมครกไว้ ให้มันอยู่ในนั้น นะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ล้นแปลงน้ำก็จะท่วมแปลงพอดีแต่มันจะล้นออกไปทาง พลาสติกของเรา แบบนี้ก็ได้กับอีกแบบหนึ่งที่เราทำเมื่อวานทำแบบต่ำๆหน่อยห่างจากผิวมันประมาณสัก5 เซนก็จะกำลังดีเดี๋ยวเราลองดูว่าแบบไหนได้ผล แบบไหนได้ผลแล้วก็เอาแบบนั้น เราจะได้ลดน้ำก็น้อยอาจารย์ว่านานๆได้ทำทีหนึ่ง จะลดน้ำก็น้อยเดี๋ยวค่อยไปดู นะปรับแปลงปรับอะไรให้ดีแล้วปลูกไปให้เต็มที่เลยทีนี้ อาจารย์ว่าถ้าเรามีพันธุ์อะไรเอาไปปลูกเลยนะวันนี้เดี๋ยวเอาพันธุ์นู่นพันธุ์นี้ไปผักกาดผักอะไรอะไรป้ายานางนะผักกาดยังอยู่หรือเปล่าฮะพันธุ์ผักกาดที่ป้ายานางหว่านไว้นะหมดย่างถ้าหมดแล้วเอาเมล็ดไปหว่าน ฮะหมดแล้วเหรอ ป้ายานางลุกไปไหนเราก็ไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นหน้าอยู่ นะไม่เป็นไรไปถามดูซิที่แจ่มใสยังมีพันธุ์ผักกาดอยู่ไหมถ้ามีเดี๋ยวเราเอาไปนั่นนะเดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวไปเอาพันธุ์ผักกาดไปปลูกพันธุ์ผักนู่นผักนี่ปลูกไปเลยนะแต่งแปลงไปดีๆแล้วก็ทำระบบน้ำดีๆเลยมันเก็บรายละเอียดแล้วตอนนี้นะเนี่ยระบบน้ำของเราเนี่ยทำแบบนี้ ระบบน้ำของเราเนี่ยนะง่ายแล้วทีนี้เพราะว่าถ้าให้น้ำมันไหลเซาะมันเซาะขาดหมดเลยนะเซาะแปลงนี่พังหมดเลย เซาะคันก็แพงคันหมดถ้าคันดินนี่พังคันดินนี่พังแต่ถ้าเราเอาพลาสติกคลุมเท่านั้นเองนี่พลาสติกจะได้ใช้ประโยชน์กับคราวนี้แหละพลาสติกที่เขาทิ้งๆกันเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะเนี่ยจะใช้แต่อันนี้ใช้ท่อเนี่ยน้ำมันไหลไม่ค่อยคล่อง <laughs> เต็มท่อแล้วก็ไม่ไปแต่พลาสติกนี่มันไหลข้ามข้างบนได้ด้วยนะไม่ต้องซื้อด้วยถูกๆนะพลาสติกคลุมเลยโอ้สบายไม่เซาะเราได้แล้วทีนี้ ได้แล้ว เราย้ายออกต้นกล้วยมันฉ่ำน้ำไปต้นมะละกอเอ้ยต้นนั้นนั่นฉ่ำน้ำไปมันตายก็ย้ายออกต้นอะไรนะหมักนัด อะไรหมักนัด สับปะรดนะสับปะรด นะ ว่าไงพญานาง เอาแบ่งไปปรุงหมดแล้วนะเอาตกลงไม่เป็นไรขอบคุณ กำลังพ่อใหม่ไม่เป็นไรนะเอา ขอบคุณมากเดี๋ยวเราเอาเมล็ดต่างๆไปด้วยแล้วนะหยอดเมล็ดด้วยอาจารย์ว่าปลูกให้มันโอ้โหระเบิดระเบ้อไปเลยตรงงามมันก็งามอยู่นะไม่ใช่ไม่งามนะตรงงามก็งามเชียวกำลังงามเลยคะน้าเราก็กำลังงามเลยนะ ผักกาดกวางตุ้งเนี่ยก็กำลังงามนะโอ้นะเราทำได้ถูกต้องมันก็จะงาม ถ้าไม่ถูกต้องไม่งามเอาว่าไงจะพูดอะไรอาจารย์แก่นเกื้อ เมื่อกี้หมดลืมคำพูดไปแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะ อันแรกเนี่ยว่าจะกลับไปที่พระสูตรนิดนึงค่ะอาจารย์ที่
อ่ะ กลับไปที่พระสูตร
พระสูตร ก็คือบทที่พระพุทธเจ้าสอนพระราหุลน่ะเป็นคล้ายๆกับที่ท่านพระสารีบุตรท่านบรรลือสีหนาท ตอนนั้นนะคะที่ว่ามีภิกษุกล่าวตู่ท่านแล้วท่านก็ เปรียบเทียบตัวเองเหมือนดินน้ำลมไฟเนี่ยค่ะ โคเขาขาดเด็กขอทานอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้ ก็เลยอยากทราบว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าหรือของท่านพระสารีบุตรเอง
ตัวไหนอ่ะตัวสูตรนี่อ่ะสูตรที่อ่านไปนี่แหละของพระพุทธเจ้า
ที่ ค่ะ ของพระพุทธเจ้าแสดงว่าพระพุทธเจ้าสอนพระราหุลก่อน
ก
แล้วตอน็นั้น
แล้วแต่อาจจะสอนใครก่อนก็ได้จะสอนพระสารีบุตรก่อนก็ได้
ท่านพระสารีบุตรท่านยกคำพูดนี้มาบรรลือสีหนาทอะค่ะ ที่ว่า
ได้
เปรียบเหมือนดินก็เป็นคำพูดเดียวกันเลยเป็นลักษณะเดียวกันเลย
ได้ท่านจะสอนใครก่อนก็ได้
ค่ะ
บางที ตอนนั้นพระสารีบุตรท่านก็เลือกใช้แต่ละคำหนึ่งใช้กับท่านท่านจะเลือกใช้อะไรสองใช้กับผู้อื่นท่านเลือกใช้อะไรนะเสร็จแล้วจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลือกใช้คำนี้สอนลูกสอนพระราหุล
ค่ะ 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 แล้วก็อีกอันหนึ่งว่าจะถามว่าฝั่ง มาที่แปลงเพาะปลูก
กลับมานะสองสูตรนะสูตรหนึ่งสูตรพระสูตรนะอันหนึ่งสูตรปลูกผักที่นี่นะปลูกผักแปลง
ค่ะ ค่ะ ฝั่ง
กลับมาที่แปลงตกลง
ทางฝั่งต้นกล้วยเนี่ยค่ะ อาจารย์บอกว่าให้ทำไปเลยใช่ไหมคะ
ได้จะปลูกอะไรก็ปลูกไปได้เลย
ก็จะขออนุญาตเอาเมล็ดผักแล้วก็ทำอะไรที่จะปลูก
ทำไปได้เลยทำไปได้เลย
ค่ะ
ทำไปได้เลยแล้วว่าอาจารย์ว่าตรงเลยต้นกล้วยไปฝั่งต้นกล้วยมันมีหญ้ามีอะไรรกเยอะนะเอาไว้ทำปุ๋ยนะตัดไว้เอาไว้เป็นจุดเอาปุ๋ยมาใส่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะตรงต้นกล้วยนะก็ทำได้เอาช่วยกันทำเลยช่วยกันทำเลยเมื่อวานพี่น้องก็เริ่มทำเป็นแล้วนะเริ่มทำได้ทีแรกเราก็ไม่รู้ทางนี้ทีไล่เหมือนกันเอาไงดีว่านะมันงงงเมาเมาเหมือนกันนะ ยิ่งเมจิก็ยิ่งเขาสารภาพเลยหนูคิดไม่ออกเลยค่ะ หนูงงงเมาเมาไม่รู้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขานึกออกแล้ว พาทำก็เริ่มคิดออกแล้ว
ค่ะ
พี่น้องเราก็เหมือนกันไปแรกๆก็งงงเมาเมาเหมือนกันนะ อาจารย์พาทำอะไรแต่ตอนนี้เริ่มจับทางได้แล้วอาจารย์เห็นหลายท่านช่วยกันคนละไม้คนละมือได้แล้ว
มันเปลี่ยนบ่อยเขาก็เลยมึนมั้งคะ
เป็นบ่อยเขางงเขาเมานะ
ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมค่ะอาจารย์ก็คือ ในส่วนที่พวกเราทำแล้วนาในนาน้อยเรานะคะ ถ้าใครที่ลงไปก่อนให้ไปเดินดู น้ำหน่อยค่ะเพราะว่ามีบางแปลงเขาจะแห้งแข็งเลยนะคะ
อืม
แล้วเขาก็พืชที่เราปลูกอ่ะมันเป็นต้นกล้าส่วนใหญ่มันก็จะตาย
อืม อืม
อ่ะถ้าไปเห็นว่ามันแห้งก็ให้ช่วยเปิดน้ำเดินไปที่ต้นทางของเขาอ่ะมันจะเป็นแปลงแปลงแปลงอยู่นะคะ
อ่า อ่าได้ก็ช่วยกันดูช่วยกันดู
ค่ะ ช่วยกันดูหน่อยเพราะว่า
ช่วยกันดูไปดูบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเห็นว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ดี
เห็นแล้วว่างามเร็วมากค่ะ
เร็ว
ข้าวในนา
มันจะงามข้าวก็งามเร็วมากเลยเดี๋ยวผักจะงามเร็วเลยภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้นะจุดที่ชงดีๆมันจะปุ๊บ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 เลยนะ
ค่ะ
โอ้โหผิดหูผิดตาเลยนะเดี๋ยวคอยดู ข้าวก็งามผักก็งาม
ขอบคุณค่ะ
<coughs> ผิดหูผิดตาดี นี่กำลังทำกันโอ้สนุกสนุกอาจารย์ว่ากำลังมันนะที่นี่กำลังทำกสิกรรมไร้สารพิษกันสนุก นะทำเสร็จที่แปลงนี้เราก็ย้ายไปแปลงอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปดูแปลงนู้นแปลงนี้เราจะทำตรงไหนตรงไหนแต่อาจารย์ว่าทำให้มีคุณภาพไปในแต่ละที่แต่ละที่เลยทำคุณภาพไปเลย ถ้าทำลวกๆไม่รู้จะทำไปทำไม นะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ทำคุณภาพมันไม่ได้กินเราทำคุณภาพไปเลยแต่ละแปลงแต่ละแปลงแต่ละแปลงทำให้ได้คุณภาพไปเลยให้มันดีไปเลย ถ้าไม่ดีก็ปรับอีกเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่อีกคลุกอีกปรับระดับให้มันพอดีปรับน้ำเข้าไปให้พอดี นะพืชก็ตัวไหนต้องการน้ำมากน้ำน้อยเราก็เลือกให้พอเหมาะ ตอนนี้กำลังได้แล้วอาจารย์ว่ากำลังเห็นว่า จะทำยังไงยังไงได้บ้าง เรากำลังที่จะ มีความรู้มากขึ้นมากขึ้นจริงๆมันรู้แล้วล่ะแต่มันเหลือเอาไปประยุกต์ใช้ว่า อาจารย์ไม่ยากอาจารย์สูตรง่ายๆทำกสิกรรมของอาจารย์นะสูตรง่ายๆคือมันมีปัญหาอะไรก็แก้ปัญหานั่นแหละ แค่นี้เองนะทำกสิกรรมไม่ได้ยากอะไรนะ มันมีปัญหาอะไรก็แก้ปัญหานั้น ฟังเข้าใจไหม มันมีปัญหาอะไรก็คิดวิธีแก้ปัญหานั้นไง มันทำไปแล้วมันมีปัญหาอะไรในชีวิตเรา มันมีปัญหาอะไรเราก็คิดวิธีแก้ <laughs> คิดไปตามนั้นนะไม่ต้องคิดมากหรอกมันมีปัญหาอะไรเราก็ บูรณาการเราก็ create หาวิธีแก้ปัญหานั้นไป เท่านั้นมันก็จะได้
นี่ดีอันนี้ดีมากเลยค่ะอาจารย์
อืม
ก็คือเมื่อวานก็มีสภาวะนะคะที่ไปทำในนากันก็เห็นว่า อ๋ออาจารย์เห็นว่ามันมีปัญหาปุ๊บ ก็แบบสอนการแก้ปัญหาณที่นั้นเลย
อืม
ณปัจจุบันนั้นเลย ก็คือให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็แก้ปัญหาไปโดยที่เราไม่ทิ้งปัญหาให้มันทิ้งค้างไว้หมักหมมค่ะ
อืม อืม
เป็นการทำงานที่ดีสอนการทำงานที่ดีค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเขาดูท่านมันแห้งเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพาแก้ปัญหาอีกเดี๋ยวเอาพลาสติกไปคลุมทีนี้เห็นเขาว่าพลาสติกเยอะเนี่ยที่นู่นที่นี่โอ้ยเต็มบ้านเต็มเมืองพลาสติกอะนะเอาไปคลุมแปลงเหมือนที่เขา คลุมพลาสติกอะนะคลุมพลาสติกแล้วโผล่มาเฉพาะต้นพืชอะที่ต้องการนะใช่ไหมมันก็จะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเรื่องอะไรไปรดน้ำบ่อยถ้าเราคลุมพลาสติกไว้น้ำก็ไม่ระเหยออกแล้วก็สบายนะโอ้โหอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งรดครั้งหนึ่งโอ้ยสบายไปทำอย่างอื่นได้
ที่เราคลุมพลาสติกนี่แปลว่า
<laughs> ฉลาด
เราปรับดินให้ได้แล้ว
ปรับดินได้ละใช่ใช่ปรับดินให้ได้ที่แล้วปูพลาสติกเลยที่ไหนปรับดินได้ที่เอาพลาสติกแปะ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 แล้วโผล่ไว้เฉพาะจุดที่พืชจะขึ้นมาหรือจุดที่จะให้น้ำลงไปเท่านั้น
ได้ที่แล้ว ค่ะ ไม่งั้นก็ ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราดินทั่วๆไปเราจะคลุมพลาสติกแล้วก็ปลูก
โอ้ไม่ได้มันต้องปรุงดินก่อนปรุงดินก่อนแล้วค่อยคลุมพลาสติก
ต้องปรุงดินให้ได้ที่ก่อน
ปรุงดินให้ได้ที่แล้วก็คลุมพลาสติก เจาะเฉพาะจุดที่เราจะให้พืชขึ้นกับจุดที่เราจะลดน้ำลงไปแค่นั้น รับรองเลยทีนี้โอ้โหหญ้าก็ไม่ขึ้นหญ้าก็ขึ้นยากเราก็ไม่ต้องไปถอนหญ้าเฮ้ยสบาย นะคือเรา ทำไปอยู่ในนั้นนะใช้ปัญญานะแก้ปัญหาไปใช้ปัญญาแก้ปัญหาไป หญ้าก็ไม่ขึ้นด้วย อะไรอีกนะหญ้าก็ไม่ขึ้นแล้วก็ อะไร น้ำก็ไม่ต้องลดบ่อยอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยเราก็อาจารย์ก็ดูไปแล้วก็แก้ปัญหาไปตามนั้นแหละโอ้เห็นมันสูงน้ำไม่เข้าแล้วก็หาวิธีให้น้ำเข้าทำให้มันต่ำลงอะไรต่างๆนะมันต่ำเกินไปน้ำท่วมก็ทำให้มันสูงขึ้น <laughs> ปรับไปปรับมานะมันไม่งามอินทรีย์วัตถุมัน ไม่พอก็ไปใส่อินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุไม่พอดินเหนียวดินทรายอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไป นะคลุก นะมันโอ้เอาไปใส่เหมือนกันแต่อินทรีย์วัตถุอยู่ข้างล่างดินอยู่ข้างบนหนาเตอะเลยรากพืชก็ไปไม่ถึงใช่ไหมมันก็มันต้องคลุกให้เข้ากันอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้พอไปคลุกให้เข้ากันโอ้โหบางอันมันเหนียว นะอย่างต้นกล้วยเมื่อมันแห้งแล้วเนี่ยมันเหนียวนะสับก็ไม่เข้าจะสับผสมก็ไม่เข้ามันไม่เหมือนสดนะสับไม่เข้าเมื่อวานนี้ก็สับไม่เข้าสับยังไงก็สับไม่เข้าโอ้โหเล็กนี่เขาบอกไม่ไหวครับไม่ไหวครับเลยนะเขาก็ไม่ไหวครับไม่ไหวครับเลยนะมันไม่ไหวสับไม่เข้าจริงแต่ละคนว่าแรงๆสับไม่เข้าอาจารย์ก็สับไม่เข้า โอ้ทุกทีเราก็สับเข้าว่ามันอ่อนอันนี้มันเหนียวสับไม่เข้าอาจารย์ก็ใช้ปัญญา ไม่รู้เป็นยังไงเราก็คิดออกอยู่ในนั้นแหละนะใช้ปัญญาว่าจะทำยังไงอาจารย์ก็นึกถึงวิชาผสมปูน นะแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุปูก่อนลากมาปูแล้วก็เอาดินมาแปะขุดดินมาแปะแปะเสร็จแล้วค่อยๆสับไปทีละส่วนทีละส่วนไปเดินตรงด้านตรงข้ามเรามากองด้านหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปสับคืนไปอีกด้านหนึ่งมันก็จะค่อยๆเข้ากันไปเรื่อยๆกองไว้แล้วก็สับคืนมาอีกด้านหนึ่ง มันยืนอีกด้านหนึ่งแล้วก็สับคืนมาเข้าไปเข้ามาเอาเข้ากันเลยทีนี้ <laughs> ก็มันจะเป็นความรู้ที่เราอยู่ในนั้นนะ ทำไปก็จะมีความรู้ไปอยู่ในนั้น อาจารย์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้อาจารย์จะบูรณาการนะมันจะเอาประสบการณ์นั่นแหละที่เคยใช้ อาจารย์เอาวิชาประวัติศาสตร์มาใช้ ถ้าที่จริงก็เอาวิชาประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่มีค่าที่สุดในโลก คนก็ไม่เข้าใจ แท้ที่จริงในโลกใบนี้มีประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ปราชญ์ต่างๆท่านทำไว้หมดแล้ว เราเหลือแต่เรียนรู้เท่านั้นประวัติศาสตร์คุณจะเรียนรู้เท่าไหร่ยิ่งเรียนรู้ไปเป็นล้านๆชาติยิ่งดี นะสมัยชาตินั้นชาตินี้พระพุทธเจ้าทำยังไงพระโพธิสัตว์ทำยังไงนะไล่ย้อนขึ้นไปหรือนะในชาตินี้ในชาตินี้แหละนะบรรพบุรุษ นะประเทศนั้นประเทศนี้เจอปัญหานี้ เจอปัญหานั้นปัญหานี้เขาแก้ยังไงยังไงแล้วมันได้ผลไหมแล้วอะไรจะเหมาะกับตรงนั้นแล้วเราเอามาบูรณาการอาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่จริงอาจารย์เอาวิชาประวัติศาสตร์มาใช้แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยอาจารย์เรียนรู้ตั้งแต่รูปธรรมไปถึงนามธรรม เรียนรู้ประวัติศาสตร์ทั้งรูปธรรมนามธรรมแล้วก็เอามาใช้ในสถานการณ์นั้นๆไม่ใช่แต่เรื่องกสิกรรมนะทั้งเรื่องกสิกรรมทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องอะไรอะไรการเมืองเรื่องนู้นเรื่องนี้เอามาใช้หมดนั่นแหละ แท้ที่จริงนะวิชาที่เอามาใช้ได้ดีที่สุดในโลกคือวิชาประวัติศาสตร์เพราะคนเราไม่สามารถที่จะรู้อะไรเองได้เกินกว่าประวัติศาสตร์หรอกเกินกว่านักปราชญ์เกินกว่าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่ท่านได้ตรัสรู้ไว้หรอก มันไม่มีใครรู้กว่านั้นหรอก สูงสุดแล้วพระพุทธเจ้าท่านรู้สูงสุดแล้วพระโพธิสัตว์ก็เรียนรู้ตามพระพุทธเจ้าก็รู้สูงกว่าอริยชนหรือปุถุชนทั่วไป นะ อย่างนี้เป็นต้นนะท่านรู้มากแล้วเรียนรู้ตามท่านไปหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่าน ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไว้เราก็จะได้เห็นว่าท่านทำอะไรไว้ ทำมาแล้วมันเกิดผลยังไงทำมาแล้วเกิดผลยังไง นะนี่คือสัจจะอย่างเงี้ย แม้แต่ คนเกิดมาทั่วๆไปวัยรุ่นอะไรอะไรเกิดมาเนี่ยแท้ที่จริงเขาก็เรียนรู้จากคนอื่นทำมาทั้งนั้นแหละ แล้วก็เอามาบูรณาการเอามา create ต่างๆแต่แม้การ create ต่างๆก็แท้ที่จริงเนี่ยก็บรรพบุรุษก็ทำมากันหมดแล้วล่ะแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ละยุคแต่ละสมัยทำมาหมดแล้วล่ะ ทำเป็นว่ามาเรียนรู้ใหม่เท่านั้นเองแท้ที่จริงของเก่าทั้งนั้นแหละที่เรียนกันอยู่ทุกวันนี้ ของเก่าทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ของใหม่หรอกของเก่าทั้งนั้นแหละของเก่าที่มันเวียนมาตั้งไม่รู้กี่รอบแล้วในโลกมนุษย์เนี่ยมันเวียนมาตั้งไม่รู้กี่รอบกี่รอบแล้วแบบยุคที่แบบไม่มีอะไรเลยไปยุคที่มีวัสดุอุปกรณ์มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ก้าวหน้าอะไรต่างๆมันวนกลับไปกลับมาอยู่เท่านี้มันของเก่าทั้งนั้นแหละแท้ที่จริงเนี่ยแต่เขารู้สึกว่าโอ้มันใหม่มันใหม่มันใหม่โอ้คิดออก ไม่มีใครคิดออกหรอกของใหม่มีแต่ของเก่าทั้งนั้นแหละ มันไม่มีหรอกไอ้ของใหม่มันไม่มีหรอกมีแต่ของเก่า ของเก่านี่สมัยคอมพิวเตอร์อะไรทุกวันนี้ที่ว่าทันสมัยมันก็มีมาตั้งรู้กี่ล้านชาติแล้ว กี่ล้าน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 ปีแล้วมันก็วนไปวนมาอย่างนั้นนะวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างนั้นนะ วนไป นะหมดยุคนี้ก็อ้าวหมดคอมพิวเตอร์หมดอะไรไปกลับไปไม่มีอะไรเลยแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกมาสู่คอมพิวเตอร์สู่คลื่นโน้นนี้คลื่นแม่เหล็กอันนู้นอันนี้อะไรต่างๆสรุปแล้วมันก็ของเก่าทั้งหมดนั่นแหละเป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดนั่นแหละ มันอยู่ที่ใครจะเอาสัญญาอะไรมาใช้เท่านั้นเอง สัญญาอะไรมาใช้ตอนนั้นมันมีสัญญาอะไรที่จะมาใช้ นะ ก็เลยเหมือนกับ ของใหม่ก็คือสัญญานั้นก็มาบูรณาการกับปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นของใหม่ของใหม่ไปเรื่อยๆถ้าจริงๆแม้มาบูรณาการกับปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ท่านก็ทำมาก่อนแล้ว คนอื่นๆก็ทำมาก่อนแล้วแต่ปางไหนปางไหนแต่เรื่องลึกซึ้งนั้นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พาทำมา นั่นเป็นสัจจะอย่างนั้น <coughs> นะอ้าวโอเคก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นใครศึกษาประวัติศาสตร์ได้มากเท่าไรเท่าไร ว่าทำอะไรเกิดผลดีทำอะไรเกิดผลไม่ดีณสถานการณ์นั้น ทำอะไรเกิดผลดีอย่างไรทำอะไรเกิดผลไม่ดีอย่างไรณสถานการณ์นั้นๆแล้วเอามาบูรณาการใช้ประยุกต์ใช้นั่นแหละคนที่ฉลาดที่สุดในโลก นะฉลาดที่สุดในโลก นะเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ เป็นข้อมูลคนเราจะทำอะไรก็เอาของเก่าทั้งนั้นแหละมา บูรณาการกับปัจจุบัน เป็นญาณปัญญาถ้าลดกิเลสได้มากทำความดีได้มากก็สามารถเอาของเก่ามาบูรณาการกับปัจจุบันได้มากกลายเป็นของใหม่ที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วถ้าจับประเด็นแม่นๆไม่มีอะไรหรอกไปดูว่ามีปัญหาอะไรเราแก้ปัญหานั้นแค่นั้นเอง ง่ายๆชีวิตจะมีอะไรซับซ้อนไปทำกสิกรรมก็ไม่เห็นยากเลย ใช่ไหม ไม่ยากนะอาจารย์ว่าไปดูมีปัญหาอะไรเราก็แก้ปัญหาที่มันมีแค่นั้นเอง <laughs> แต่จะแก้ได้เป็นไงมันต้องเอาปัญญารอบด้านมาใช่ไหมต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นหนึ่งต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นสองไปเอาปัญญารอบด้านมาจะไปยึดมั่นถือมั่นทำตามแบบที่เขาทำไปแบบไม่ได้ผลนะมันไม่ได้ นะ อะไรที่มันใช้ไม่ได้ผลก็ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอาใช้ปัญญาไปปรับเปลี่ยนใหม่เท่านั้นเอง นะ แต่มันมีความลึกซึ้งกว่านั้นคือต้องลดกิเลสแล้วต้องทำความดีมันจะได้มีพลังวิบากดีที่หนึ่ง โอ้ปัญหานั้นถูกแก้ไปเองเลยสอง นะเราคิดออกว่าจะแก้ยังไงสามมีคนบอกเราสี่มีคนช่วยเรา มาลงมือช่วยกันมันจะเกิดสี่อย่างขึ้น แล้วมันจะเกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับ นะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน นะมาอยู่ที่นี่ต้องพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน ใครไม่พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนก็พร้อมทุกข์เท่านั้นเอง ใช่ไหม ไม่พร้อมปรับไม่พร้อมเปลี่ยนก็ แสดงว่าไม่พร้อมที่จะสุข ก็พร้อมที่จะทุกข์เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเราก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนอย่าโง่ไปยึดมั่นถือมั่นพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมบูรณาการ นะมาอยู่ที่นี่ นะไปวันนี้ก็อาจจะมีอะไรนะ ให้ได้อาจารย์จะเป็นลมแล้วนะ เปลี่ยนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกอย่างไม่เที่ยงหรอกนะ อะไรได้ผลก็คงเอาไว้อะไรไม่ได้ผลก็ปรับเปลี่ยนไป ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่ได้กินนะ ให้มันรู้ไปมันจะไม่ได้กินอาจารย์มั่นใจอีก2 อาทิตย์ขอดู อีก2 อาทิตย์ขอดูเช้านี้เดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์ไปเยอะๆนะเอาเมล็ดพันธุ์นู้นเมล็ดพันธุ์นี้ไปเพราะมันได้ตั้งหลายแปลงแล้วเอาเมล็ดพันธุ์ไปจะปลูกอะไรเอาไปใครมีกล้าอะไรเอาไปใครมีเมล็ดพันธุ์อะไรเอาไป นะช่วยกันทำช่วยกันปลูกเลยเช้านี้บ่ายนี้นะเอาไปเลยแล้วก็ปลูกไปเลยนะ รับรองนะ
เรา
ระเบิดระเบ้อเลยภายใน2 อาทิตย์ขอดู
ขออนุญาตค่ะอาจารย์ สมัยน้ำท่วมบ้านราชแรกๆค่ะ ไทยกสิกรรมนี่ร้องไห้เลยนะคะ แบบต้นไม้ตายหมดต้น
ไทยกสิกรรมแปลว่าชาวกสิกรรม
ชาวกสิกรรม ก็คือ ต้นกล้วยเป็นพันๆต้นที่ปลูกไว้ค่ะตายหมดยุบไปหมดเลย ก็เสียใจร้องไห้พ่อครูก็สอนว่า มันตายกับปลูกไหม ปลูกแล้วปลูกอีก มันตายกับปลูกอีกมันตายกับปลูกอีกปลูกอีกปลูกอีกปลูกจนมันเศร้าทุกข์ พ่อครูบอกอย่างนี้ค่ะ ก็คือซ้ำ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 อะค่ะ
ปลูกจนหายทุกข์เลย
ทำซ้ำซ้ำ พ่อครูบอกให้ทำซ้ำซ้ำจนกระทั่งมันหายทุกข์ ก็เหมือนที่อาจารย์พาทำเนี่ยค่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจนใจมันยอมรับกับสภาพที่พร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา
นั่นแหละนั่นแหละ ทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่นต้อง
ไปเลย
พร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน
พร้อมเปลี่ยน
ตลอดเวลานะเอาสูตรนี้ไปใช้นะเราจะไม่ทุกข์
ตลอดเวลา ค่ะ ไม่ต้องรอให้มันโตให้มันตาย พร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาเลย
เอาละโอเค อ้าว